สวัสดีครับสำหรับแฟนๆชุดขยันนะครับ ฮานอยวันที่ 21 นะฮะเดี๋ยววันนี้มาดูผลเมื่อวานก่อนนะครับ วันนี้เราจะใช้ การหาจาก ใช้ตัวผลของนอยปกตินะนอยธรรมดานะมาเฟ้นหาวันนี้นะครับ ก็คือ 47748 นะครับผลของเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวมาดูผลของเมื่อวานก่อนว่าเข้ายังไงนะครับ 25285 นะครับ25ไม่มีนะมี85นะครับ5อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ มาตรงนี้ ส่วนน้อยธรรมดานะ47748นะครับ48ก็ตรงนี้ ปึ๊บ ส่วนนี่65331นะครับ5335นะครับ แล้วก็35อยู่ในเอ่ย35แล้วก็31นะฮะ1331ข้างบนเลยนะครับ สรุปแล้วเมื่อวานเข้าอยู่4อย่างนะครับ4ตัวนะ35 13 85แล้วก็48นะครับ สำหรับชุดขยันของเรานะครับ เดี๋ยวมาดูวันนี้กันนะครับว่าจะทำได้ตัวไหนนะฮะ นี่วันนี้ก็ได้แบบนี้นะฮะ835 47192ครับ ตัวเด่นก็อยู่835นะครับ วันนี้เราเด่นที่เลข1นะครับเลข1นะเดี๋ยวเราจับเลข1ออกมานะครับ เลข1ก็มี41 71นะครับ19 12นะครับ81 31แล้วก็51นะครับ เด่นที่1นะครับวันนี้มาดูว่า จะเข้าตัวไหนนะครับตัวที่ชน1นะมี15กับ18นะครับ15กับ81นะครับ51กับ81นะ ตัวที่ชนกับ สูตรใหญ่นะครับ นี่นะฮะก็ประมาณนี้สำหรับชุดขยันนะครับ วันนี้เปลี่ยนหัวใหม่นะครับก็ลองดูก่อนนะครับว่าจะเข้าต่อหรือไม่นะฮะ เปลี่ยนหัวใหม่นะครับ โอเคนะครับส่วนวันนี้ก็ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่นะครับพรุ่งนี้ เดี๋ยวดูผลงานวันนี้นะครับว่าจะเข้าตรงไหนนะครับ โอเคครับลาไปแล้วครับสวัสดีครับ